ใจแล้ว
เปลี่ยนเลนอีกแล้วนะ
ตำรวจแห่งชาติแห่งประเทศไทยนะคะ
เด็ด
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับทุกท่าน
แห่งโลกในวันนี้ครับ รวมทั้งคุณแม่นะครับ แล้วก็เพื่อนตำรวจนะครับ ก็ถือวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญวันหนึ่งของเรานะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับ น้องรัชนกหรือน้องเมย์ที่ได้ ไปสร้างชื่อเสียงของไทย ที่สำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคที่ทำได้ยากมากนะครับ จนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ สามารถครองแชมป์ได้ครับ ความเชื่อในการที่จะสร้างชื่อเสียงนะครับ ประการที่สอง ตำรวจนั้นเป็นหน่วยที่ ต้องสร้างความมีวินัยนะครับ แล้วก็ผมก็ถือว่ากีฬานั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสร้างให้ตำรวจเรานั้น มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง
แห่งชาตินะคะ นอกจากนี้ค่ะก็มีทุนการศึกษานะคะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอมอบเป็น